เฮ้ยโยสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่ผมฟรองนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กับ Minecraft เช่นเคย เลยนะครับผมก็เป็น Minecraft mod nico's more dungeon นะครับผมก็ ต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับผมเดี๋ยว part นี้แล้วเราจะลงไปเคลียร์ข้างล่างๆหน่อย นะครับผมก็เดี๋ยวขอเตรียม อุปกรณ์ก่อนนะครับผมพี่ไม่ได้ฟาร์มอะไรมาเพิ่มเลย ตอนนี้ก็คงขาดหลายๆอย่างนะครับผม เอา iron pickaxe ไปด้วยดีไหมเอาไปเผื่อ นะครับอาจจะได้ขุดอะไรสักอย่างขวานไม่ได้ใช้ เรามี potion เลือดไหม <laughs> Slow falling ไม่น่าได้ใช้ครับ แล้วว่ามีอันเดียวเองอะเสียดายมาก น่าจะต้องเตรียมไฟไปเยอะๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะลงทางนี้กันก่อนนะครับผมทางนี้ดู มีผีเยอะ แต่น่าจะเป็นมิตรละมั้ง โอ้ไม่มี creeper วะ เราเตรียมไว้ถึงปะ เฮ้ยระเบิดทางได้ ไปอีก เอ้า โอ้แล้วไปเลยอ่ะเราต้องเปลี่ยนทางมาสัก ไปทางนี้ไม่ได้ ต้องลงทางนี้เหรอ ทางนี้ ปล่อยซากมากเลยอ่ะ นี่ที่ไหนเอ่ย ไอ้ทางนี้เหมือนเป็นประตูข้างล่างนะครับผมเราไปทางนี้ก็ได้ปะ เดี๋ยวทำทางขึ้นไว้ก่อน เผื่อมีเหตุฉุกเฉิน นี่เสียงตัวโจรด้วยครับผมน่าจะเป็นตัวเดียวกับที่มีขึ้นมาตีเราใน part ที่แล้ว ตัวครับนี้ที่มี name tag เก็บไว้ มีที่ spawner เราต้องเช็คครับผมเราต้องเช็คดีๆนะพี่จะพยายามไม่ให้ตาย ไอ้ทางบันไดมันลงไปทางไหนอ่ะมันเหมือนไปได้ skeleton ตกใจ รอฮะไอ้ปากกระบองแรงมากเลยอ่ะน่าจะมีระดับอีกดีนะอยากได้ ขอเคลียร์แบบให้มันดูกว้างๆ พี่มันไปออะไรตรงนู้นไม่รู้อะครับ ก่อนอื่น เฮ้ยชิปริ โอเค เฮ้ย skeleton มันเห็นเราได้ไงวะ <laughs> ให้มันเดินดุมๆมาเลยอะ เอาไปไหนวะ เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยตัวนี้ไม่เหมือนกันครับ แต่แรงเหมือนกัน อุ้ยแรงโคตรเลยอะ leather scrap แบบหนังอะ แรงมากมันมีฮิวไหมเนี่ยมันน่าจะต้องมีฮิวนะ ก็แรงเลยอะ ไอ้ skeleton อุ๊ย โอ้โห อุ้ย โอ้ไม่นะโอ้เรามาตาย skeleton อีกแล้วอะชิบหายสวยจริงๆโอเคเรากลับมาใหม่ละ เอาซะเจ็บ เจ็บจริงแล้วเนี่ย เราเก็บของจากข้างนอกได้ถือว่าดี หัว skeleton เรา ใส่ไว้เท่ๆครับมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยเอาจริง เก็บของ ผีมันยังสนใจตรงนั้นนะครับผมเราจะต้องเคลียร์ตัวเจ้า spawner ให้ได้ก่อน pickaxe เราใช้ โอ้ skeleton แสดงว่าต้องมีที่ spawner skeleton แน่นอนครับ มันมาเรื่อยๆเลยอะโอเคพังไปละ คำถามคือเราจะเคลียร์ซอมบี้ตรงนั้นยังไง แต่ยังดีอยู่ครับที่ซอมบี้ไม่ได้สนใจเรา ตรงนี้คืออะไรอ่ะ มันเป็นเหมือนทางลงไปนิดนึง มันยังไม่สนใจเราเดี๋ยวเราขอสำรวจที่อื่นก่อน นี่เป็นห้องวะทุกท่าน อ๋อมีแค่นี้เหรอ โอ้ทาง ค่อนข้างที่จะวังเวง เอ้ยเหมือนจะเป็นทางขึ้นไป อันนั้นแน่ creeper ครับ โอเคเคลียร์ ไม่น้องก็ออกไปข้างนอกเหรอ ชั้นนั้นเหมือนชั้นข้างบนเลยมีประตูแบบนี้ด้วยครับ แต่มันเขาเรียกว่าไงนะมันแคบกว่า คล้ายๆกันเลยเป็นมุมสี่ห้องครับ แต่ว่า มันจะมีทางลงไปอีกป่ะเนี่ย ตรงนี้มีห้องนอนด้วย เดี๋ยวจะมีอะไรมั่งโอ้โห iron อ่ะช่วยยังคุยกันได้ครับ หมวกน่าจะ ช่วยเราได้แล้วมั้ง มีอะไรครับเตียงนี่มีเยอะดีเหมือนกันนะ เฮ้ยตรงนี้มีอะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวเคลียร์ อ๋อ จัดของยังไงให้เท่วะ <laughs> โอ้มีแต่เนื้ออะไรก็ไม่รู้ มีน้ำพวก เฮ้ย regen ครับผมอันนี้ดี ยาอื่นก็ไม่ มันสามารถ set stack นะมั้ยไม่ได้งั้นไม่เอาไป เกะกะครับผมไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> skeleton เนี่ย มันยังไม่เห็นเราใช่ไหมโอเค เฮ้ยตกใจอะไรเนี่ย กลับมา ตรงนี้เป็นฟางข้าวแล้วก็ อันนี้เป็น regen เหมือนกันครับผมจะเป็นแบบปลา ใช่ไหม พังอันนี้คืออะไร ดิฟพรี บล็อกอะไรสักอย่างเก็บไว้ก่อนแล้ว มันจะเป็นของ mod มันยังไม่คุ้น เอ้ยเจ้าผีมันยังอยู่ที่เดิมอ่ะเดี๋ยว เราไปทางเดิมแล้วกัน รอบๆเพราะผีเยอะมากเลยอ่ะเราจะต้องเขาเรียกแบ่งเคลียร์หมดไม่ได้แน่นอน อุ้ยโอ้โห โอ้โหเป็นตัว mod แน่เลย เกือบไปครับ ไปจากไหนวะเนี่ย โอ้โห ปิดก่อนเลยอันดับแรก อย่าเก็บไว้ก่อน นี่มันให้เกาะอะไรเยอะไหม โอ้กระจึงหนึ่ง มันเป็นเลเทอร์ก็ทำใจนะหนังนะครับ อาหาร เดี๋ยวน่าจะต้องไปคราฟอะไรได้แน่ๆเลยแต่เราเก็บไว้ก่อน โอ้โห ทางนี้มันใกล้สุดละ ใกล้ทางผี เนี่ย เดี๋ยวเคลียร์ตัวนอก ทางนี้เป็นทางขึ้นครับผม ไม่มีทางลงต่อเนี่ยหรือมันมีแค่นี้วะเนี่ย หรือที่นี่ไม่ใช่ดันเจียนวะ <laughs> อาจจะเป็น ป้อมล้างอะไรอย่างเงี้ยหรอ อุ๊ยชิบหาย อะไรมันเคลียร์นี้ครับผมนั่นแหละไอ้อย่างนั้นแหละ นี่มั้งนั่นแหละ มาตีเลยครับ ชนะคือผู้อยู่รอด อุ๊ยชิบหาย โอเค ที่เหลือคือพวกนี้ครับเราจะทำยังไงดีวะ อุ๊ย ให้มันเรียงตอนมาดีกว่า ต่อแถวมา ไม่ต้องห่วงนะทุกคนดามิจี เฮ้ยกระบองเราจะพังแล้วอะมันน่าจะมีกระบองที่นี่กว่านี้นะครับ กระบองแมลงนะ เฮ้ยมันมีผีเด็กที่ขี่คอด้วยต้องระวังตัวนี้ มันมาละ โอเคกระบองแรงมากเลย พังแล้วครับเลยดาบ มันยังมีสเกลตันเด็กกรอกแกกอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวเคลียร์พวกผีที่มัน ไม่มีเด็ก อุ้ย เออ บ้าเอ้ยติดแล้วครับ ตายแล้วมาก แต่รู้ลงแล้วครับ ตรงนี้มันลงได้เราลงตรงนี้แล้ว ปิดแล้ว โอเค พอรู้ทางแล้วครับผม สวัสดีน้องเห็ดอะเราทำอะไรกับน้องไม่ได้เลย โอเคครับผมเก็บของแล้วก็ จัดของใหม่ก่อน ดาบไม้ไม่มีประโยชน์เลยจริงๆ เมื่อไหร่มันจะพาไปใส่สองอันได้เหมือนกันในจาวา <laughs> เท่น่าดูครับ โอเค ต้องเคลียร์หมดมันใกล้หมดแล้ว อุ้ย มันสนใจอะไรตรงนั้นสักอย่างครับต้องไปดูครับว่ามันมีอะไร ปกติม็อบซอมบี้จะสนใจอะไร วิลเลเจอร์ป่ะ โอ้โหเราตีฟรีเด็กไม่ได้ก่อนด้วยครับ สแปมเรียบร้อยชนะ เดี๋ยวขอดูห้องกลางก่อนมีโอ้มีคลิปอ่ะ มาเอามา โอเคครับผมเรียบร้อย ปิดก่อนเลยเดี๋ยวแขกไม่ได้รับเชิญเดินเข้ามา โอ้โหแต่ละอัน ของมันไม่น่ามันไม่ค่อยคุ้มกับการลงมาเลยนะเอาจริง โอ้โหแต่ละอย่าง เฟนไม่ได้ใช้อ่ะแต่ ถ่านหินนะใช้ นี่ไม่ได้ใช้ครับไปกันต่อ ห้องนู้นเราไปแล้วครับ เหลือห้องเนี้ยห้องนี้เดี๋ยวไปดูที่หลังครับผม อ๋อไอห้องตอนที่เราตกลงมาจำได้ ไม่มีอะไรเลยไหมเนาะไม่มีแล้ว นี่ห้องที่เราตกมาตอนแรกครับผมที่เราเคลียร์ของข้างบนอยู่ ไม่มีอะไรเลยเนาะไม่มีของกล่องลับอะไร <laughs> มาเนี่ยดูซิลตัวนี้มีอะไร What มันคืออะไร เฮ้ยมีวิลเลเจอร์ด้วย โอ้เพราะว่าอยู่ครับผมว่ามันมาไอ้นี่จากวิลเลเจอร์จริงครับผม นี่อะไรอะ Flower Shape Banner Pan Pattern อะไรไม่รู้เก็บ มันต้องทำอะไรได้สักอย่างเลยเนาะ <laughs> รู้ด้วยครับเอามาทำมันไม่รู้เอาไปก่อนเฮ้ย Night Vision 3 นาทีนี่เจ๋ง มาเล่า แต่ละอย่างไม่มีประโยชน์เลย ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ สุดเลย ไม่มีอะไรน่าจะมี NPC ห้องนั้นห้อง เช็คไปก่อน ไม่มีฮะ ไม่อยากไปแกมาเลยไหนดูว่าแกมีอะไรบ้าง โบนอ๋ออู้ ระดับ5เลยครับ จาก26เป็น21เลยอะ แต่ เราไม่มีมันเราเยอะขนาดนั้นอะแกก็อยู่เนี่ยแหละ เดี๋ยวขอไปหาทางต่อไม่รู้ว่ามีทางลงต่อไหม เฮ้ยน้องร้องด้วยมีน้องมีเสียงนะเนี่ยคิดว่าน้องไม่มีเสียง ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าครับแต่รู้สึกว่ามันไม่มีชั้นต่อไปอะหรือ ทางต่อไปมันหรือที่นี่คือไม่ใช่ดันเจียนวะ เนี่ยไม่มีทางต่อแล้วครับ โอ้จบแล้ว งั้นเราคงต้องออกเดินทางกันต่อเดี๋ยวขอไปเตรียมตัวกันแล้วกัน ไป ที่นี่เราเคลียร์แล้วนะครับผม น่าจะเป็นป้อมร้างเฉยๆแล้วมั้งมันคงจะไม่ใช่ดันเจียนนะครับ ไปเตรียมตัวกันดีกว่า เอาละเราจะเอาของที่จำเป็นไปเท่านั้นนะครับผม ก็อันนี้เอาไปด้วยดีกว่ามันเท่ไม่ใช่หรอ ส่วนน้ำยานี้เหมือนจะได้ใช้นะใช่ป่ะ อันนี้โบนอันนี้ได้ใช้ ไอ้เพชร เอาละอุ้ยวันที่6แล้วเนี่ยจะสัปดาห์นึงละในเกม <laughs> ไปเดี๋ยวเราเดินทางต่อครับผม ที่นี่เราเคลียร์แล้วอะเราคิดว่าจะเป็นดันเจียนใหญ่ๆ เหมือนจะเป็นป้อมร้างจะมากกว่านะครับ ไม่เป็นไร ไปต่อดีกว่าเดี๋ยวเราไปทางนี้ไปเรื่อยๆที่เจอบ้านวะครับทุกท่าน มันจะมีของอะไรดีๆไหมอะ มันจะมีหรือเปล่า ไม่มีเอาประตูกำลังจะถามเลยประตูอยู่ไหน นี่บล็อกอะไรอะ What โอ้เปลี่ยนสีมาได้ด้วยเจ๋งวะ อ๋อไอ้นี่ป่ะไอ้ ชื่ออะไรวะ แร่อะไรสักอย่างเนี่ยแหละจำชื่อไม่ได้ <laughs> เจ๊สติ๊กนี่ธนูเก็บ ของไม่ค่อยมีอะไรจริงๆเลยครับ ไม่ดีจำเป็นอะไรกับเราทั้งนั้นเลย โอ้แต่ละอย่างครับไม่มีเลยนะครับไปต่อครับ เอ้าเหมือนจะเจอหมู่บ้านปะเนี่ย ใช่ปะวะทำไมมันดูเหมือนมีหลังเดียววะ ไม่ใช่หมู่บ้านวะ What อะไรอะ ตัวอะไรอะ อะไรอะ Chester Trader House บ้านของนักเทรดเหรอ อันนี้อะไร พวกกล่องที่บอกว่าจะต้องใช้พวกคีย์ในการเปิด ถ้าเราทุบไปเลย ไม่ทุบได้เหรอ อ๋อทุบมันก็จะเป็นกล่องแบบนี้เหรอ ไม่เท่ว่ะ ไปดีวะครับผมเดี๋ยวมี แร่แล้วเราค่อยลองเปิดดู ไอ้น้องก้อนกลมครับตัวนิ่มเหรอใช่ไหม เป็น mod ที่ เพิ่มเข้ามาใหม่ใน Minecraft อะครับ เอาไปทำโล่ไอ้ชุดเกราะให้น้องหมา นี่อะไรเอ่ย มันเหมือนจะเป็นเสาเฉยๆช่างมาแล้วกันนะ ไปทางไหนดีอ่ะ คงต้อง เราเลือกที่จะตรงไปเลี้ยวซ้ายดิ ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายไปทางนี้วะ กูมันออกทะเลครับเฮ้ยตรงนั้นมีหญ้า เอ้ยตรงนั้นน่าดูนะ มีบล็อกหญ้าแสดงว่าต้องมีอะไร ได้บล็อกฟาง ฟางข้าว เหมือนจะไม่มีอะไรมันจะเป็นฟางข้าวเฉยๆมีงี้ด้วยเหรอ เขาเรียกว่าอาหารกันตายสำหรับนักเดินทาง แต่เราใกล้ละ จากตรงนี้เดินทางโคตรไกลเลยครับผมเพราะมันมีแต่ทะเลอ่ะก็เลยทำเรือเคยออกทะเลไปเดี๋ยวไปเจอบนเกาะแล้วกัน อ้าวเจอบ้านวีเอนเจอร์อันนี้น่าจะเป็น <laughs> จริงๆแล้วแหละ โอเครวมเป็นกลุ่มแล้วผมฟางมามีไม่มีกูได้ เอาไปเยอะครับผม ฟางก่อน ไหนดูซิมีอะไรบ้างครับ เตียงสีสวยดีนี่พี่ชอบสีเขียวว่ะขอสีเขียวแล้วกัน นี่เลือกเตียงด้วยครับ พี่เป็นค่อนข้างเลือกเตียงในการนอน <laughs> โอ้ มารออันหนึ่งแล้วหนึ่งอันแรกปังครับไม่เอา ออกไปจะเปิดประตู เร็ว1 2หมดเวลา ขุดเลยมันมีอะไรครับ แกค่อนข้างห่วงบ้านฮะ เราฟัง มีอูฐด้วยฮะใช่ไหมเนี่ย แต่เรา มันช้าเอ้ย กลางน้ำเลยเหรอ ไปยังไงวะ โอ้โหไม่เคยมีกลางน้ำครับไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เจ ไหนดูซิมีอะไรบ้าง เอาละมา เดี๋ยวเวลาครับผม โอ้ย ต้องคือตรงไหน ตรงนี้ ท็อตเราไม่มีเหรอเราว่าเราเก็บมานี่ ขุดไปกันเลย อู้เอมเมอรัล เหมือนจะดีแต่ไม่ ทองจะมาทำไมวะ สมุด Unbreaking 2อ่ะเรามี3แล้วใช่ไหม เอาเท่ากัน แอปเปิลทองนี่ โอ้ Unbreaking 1โอ้โหลงมาไม่คุ้มเลยอ่ะไม่มีอะไรเลยครับโอ้คิดว่าจะดีกว่านี้ ป่ะกลับบนกลับไปหมู่บ้านดีกว่าป่ะ เอาละเข้ามาหมู่บ้านแล้วครับเดี๋ยวเราคงต้องค้างคืนที่นี่ลุกเลยเตียงใคร เอาละวันที่7ครับผมสัปดาห์อุ๊ย ฮะจังไหน โอ้ให้มันเผากันไปเองครับ เอาล่ะเดี๋ยวสำรวจนี่หน่อยดีกว่าครับเดี๋ยวเราจะไปต่อละ โอ้ทะเลใหญ่ เฮ้ย เจ็บอยู่ เฮ้ยอันนี้ที่เผาเลยครับอันนี้นานๆเจอทีต้องเก็บ เออไม่ทันแล้วบ๊ายบายกลายเป็นของพี่แล้วไอ้น้อง บ๊ายบาย อันนี้ดีครับผมมันเผาเล็กไว ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งเนี่ย ห่อไอ้โกเลม พวก NPC เราไม่รู้จะเทรดอะไรเป็นเราน้อย มันมี8อัน ไปได้อยู่เอางี้ อ่ะเราไปกันต่อดีกว่าเฮ้ย อะไรอะ มันเหมือนที่เทรด เฮ้ย รอบนี้มี NPC ครับผม ที่นู่นไม่มี อ๋อ โอ้โห เลมอนเชดครับ48 emerald ไอ้พวกนี้คือ เหมือนที่ random ของอะ หรือไอ้พวกนี้มันเอาไว้ save วะไม่รู้ว่ะแต่ที่รู้คือใน ABC ในบ้าน ABC มันมีของ ขุดกันเลยครับแล้ว ฮ่าฮ่าเป็นยังไงนี่ น่าจะต้องใช้ไม้ปะ มันไม่มีอะไรนะอุ้ยกล่องทองเลยเนี่ยโอ้ยไม่เอาไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย ทิ้งอะไรดีนี่นะ ไม่มันเราเก็บเราทิ้งไปแล้วไม่ใช่หรอวะ โอเคในกล่องทองอะฮ่าฮ่า เอามาขายคืนได้ไหม อ๋อไปละไปละ โอเคเรารู้แล้วว่าแกขายอะไร ไปกันต่อดีกว่า
2,000 years later.
ทุกท่านครับเมื่อเราจะเจออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ข้างล่างมันมี spider อยู่ด้วย ค่อนข้างน่าสนใจมากเลย แต่คิดว่าไม่น่าใช่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่น่าใช่ dungeon อะดูสั้นไปหน่อย แต่ว่าไงทำทางไว้ก่อนว่า